And even if you didn't know my name, you may know B T S and Blackpink.
ได้ยินชัดๆกันไปเลยนะคะ เอ๊ะนี่ท่านประธานาธิบดีเกาหลีคุณยุนซอกยอนแกขิงใส่หรือเปล่านะ ท่านค่ะมาเยือนอเมริกาและก็ไปที่สภาคองเกรสนะ น่าจะมีการมาร่วมงานสานสัมพันธ์เกาหลีใต้กับอเมริกาครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนั่นแหละค่ะ ที่ตอนแรกเนี่ยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของอเมริกาอย่างคุณจิลไบเดนได้ส่งคำเชิญให้กับสาวๆ blackpink ไปร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารค่ำด้วยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพวกสาวๆ blackpink ค่ะติดเล่นคอนเสิร์ตที่เม็กซิโกนะ จนเป็นเรื่องเป็นราวนะ มีบุคคลที่ต้องเข้ามารับผิดชอบงานนี้นะคะของเกาหลีค่ะ ที่ส่งข่าวล่าช้าจน blackpink ไม่สามารถเลื่อนงานคอนเสิร์ตไปได้ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ ก็เห็นว่าท่านประธานาธิบดีเนี่ยก็มีการกล่าวถึงสาวๆ blackpink แล้วก็หนุ่มๆ บี ที เอส ด้วยนะคะ โดยท่านบอกว่าแม้คุณเนี่ยจะไม่รู้จักชื่อของผม แต่คุณก็อาจจะรู้จัก blackpink หรือไม่ก็ บี ที เอส นะเรียกว่าเกาหลีค่ะ เขาก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ไปไกลแล้วจริงๆนะคะ มีใครบนโลกใบนี้บ้างเนาะ จะไม่รู้จักสองวงนี้ ซึ่งด้านหลังนะคะ ก็ถึงกับปรบมือให้กันเลยทีเดียวนะ blackpink ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เป็นวงชายหญิงที่ท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้เอ่ยถึง ส่วนอีกข่าวนึงนะคะ ต่อจากเมื่อวานค่ะ ที่หลายคนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะน้องลิซ่าเนี่ยสักจริงหรือเปล่า แล้วสักเป็นลายอะไรนะคะ จนมีบางคนค่ะก็แซวว่าเออมันเป็นยุงหรือเปล่านะ แหมก็ช่างแซวกันนะคะ ภาพมันไกลค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ สรุปว่าร้านที่สักให้เนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าน้องลิซ่าค่ะไปสักจริง ร้านเขาอยู่ที่ แอล เอ ค่ะ เธอสักเป็นรูปผีเสื้อนะคะ แต่ก็มีความเก๋เพราะว่าสักเป็นรูปผีเสื้อแค่ครึ่งตัวเท่านั้น ส่วนอีกครึ่งตัวนะคะ ต้องไปตามหาเอาเองค่ะ น่าจะอยู่บนแขนของใครสักคนนะ ที่น้องรักหรือเปล่า อ่ะ งานนี้ค่ะ บลิงเนี่ยจะตามไปสักผีเสื้ออีกครึ่งหนึ่งตามน้องหรือเปล่า เราก็มารอดูกันนะคะ เพราะว่าผีเสื้อก็เป็นสัญลักษณ์ของความรัก การเปลี่ยนแปลงแล้วก็อิสระอ่ะใครอยากจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของน้องลิซ่าค่ะ ก็คงจะต้องรีบบินนะไปที่ร้านนี้ที่ แอล เอ กันเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า